สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความสามารถในการจัดตำแหน่งคำลงท้ายนะครับบนเอกสารราชการด้วยเมนู RTG Template นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เปิดเทมเพลตราชการนะครับ ที่เป็นเอกสารภายนอกนะครับ จากเมนู RTG Template นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาดูที่คำลงท้ายนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะฮะคำลงท้ายของเอกสารราชการฉบับนี้นะครับ ผู้พัฒนานะฮะได้มีการกำหนดรูปแบบของคำลงท้ายไว้ให้เลือกนะครับ โดยเราสามารถคลิกที่ข้อความลงท้ายนะครับ จะมีคำลงท้ายต่างๆ มากมายให้เราเลือกนะครับ คลิกเลือกคำลงท้ายที่ต้องการนะครับ แล้วกดปุ่มโอเคนะครับคำลงท้ายของเราก็จะเปลี่ยนเป็นข้อความที่เราเลือกนะครับ หากผู้ใช้ท่านใดนะครับ ต้องการใช้คำลงท้ายที่ไม่มีอยู่ในรายการนะครับ เราสามารถเพิ่มคำลงท้ายได้เองนะครับ โดยการคลิกลงไปในคำลงท้ายแล้วกดปุ่ม edit นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้พิมพ์คำลงท้ายที่ต้องการลงไปได้เลยครับผมคำลงท้ายที่เรากำหนดเพิ่มเติมนะครับ จะไปปรากฏอยู่ในรายการให้เราเลือกนะครับผมเมื่อเลือกข้อความลงท้ายตามที่ต้องการได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดตำแหน่งคำลงท้ายกับลายมือชื่อนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางระหว่างกันกันนะครับ ตามระเบียบเอกสารราชการนะครับ ระบุไว้ว่านะครับ ลายมือชื่อและคำลงท้ายนะครับ จะต้องจัดกึ่งกลางระหว่างกันนะครับ การจัดให้ลายมือชื่อและคำลงท้ายอยู่กึ่งกลางระหว่างกันนะครับ สร้างปัญหาให้กับผู้ใช้มาโดยตลอดนะครับ ผู้พัฒนา RTG Template นะครับ ก็มองเห็นถึงจุดนี้นะครับ จึงได้สร้างเมนูหนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นการจัดตำแหน่งคำลงท้ายให้อัตโนมัตินะครับโดยถ้าผู้ใช้นะครับต้องการจัดตำแหน่งคำลงท้ายนะครับ เพียงแค่ไปที่เมนู RTG Template นะครับ แล้วเลือกหัวข้อว่าจัดตำแหน่งคำลงท้ายนะครับ ลายมือชื่อนะครับ ก็จะจัดกึ่งกลางระหว่างคำลงท้ายให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผม กรณีผู้ใช้ท่านใดนะครับ เผลอนะครับ ลบข้อความลงท้ายที่มีอยู่ทิ้งไปนะครับ เราสามารถแทรกคำลงท้ายที่ถูกลบไปนะครับ ขึ้นมาใหม่ได้นะครับผม โดยให้ไปเลือกนะครับที่เมนู RTG Template นะครับ แทรกนะครับคำลงท้ายแล้วก็ข้อความลงท้ายนะครับข้อความลงท้ายนะครับที่ถูกลบไปก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ โดยเราสามารถเลือกนะครับคำลงท้ายที่ต้องการนะครับ ได้เหมือนเดิมเลยนะครับผม ความสามารถบน RTG Template ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท LibreOfficeClub ดอท คอม หรือบน LibreOffice Club Channel บน YouTube นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม